สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พามาใส่เบ็ดนะครับ ห้วยป่าไผ่ครับผม หมายด้านหลังเฮานี่แหละครับผม ป่าไผ่น้ำขึ้นครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำขึ้น ก็มื้อนี้เฮาใส่เหยื่อไส้เดือนนะครับผม เป็นไส้เดือนนี่ ได้ไส้เดือนมานี่ครับผม แล้วก็ใส่เป็นเบ็ดคันนะครับ นี่เบ็ดปัก หมายก็สิฮกนะครับผม ป่าไผ่ป่าหญ้า ฮกหลายพี่น้อง ฮกหลาย น้ำก็ขึ้น แต่นำฮิมป่าเลย เห็นแล้วเอาเบ็ดมาหาปักลองเบิ่ง จักสิได้ใส่ส่ำใดนะครับผม เอามา 50 หลัง แต่ว่าหมายมัน เขาเอิ้นหมายมันอยากใส่ยากจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งว่ามันสิหมุนใส่ได้ส่ำใดเนาะ <laughs> ครับ นี่แหละครับผม หมายป่าฮก บ่ได้มาโดนแล้ว ก็เลยว่าถือโอกาสมาจัดนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผม ไปครับผม ไปใส่เบ็ด ไปลุยนำกันครับ ไปครับ ใส่เหยื่อใหญ่ๆ เลยนะครับ เอาปลา โอ้ ปลาตัวใหญ่เลย ยุงหลายหลายพี่น้อง เป็นป่าเนาะ ว่าสิใส่เหยื่อฮวก หาฮวกบ่ได้พี่น้อง ใส่เหยื่อลอย จัดไส้เดือน ไส้เดือนหม่องหัวมันนี่ดีสุดนะพี่น้อง เหนียวดี สายเบ็ดเฮายาวเนาะ แสงสูงสิพี่น้อง โอ้ยเนาะ ยุงก็ยอมบ่ยุง เดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปนำหมู่นี่ล่ะ เรื่อยๆ ยังถามมาลุ้นผลงานกันครับ มันจะหกจังหน่อยไปยากครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผม หมายเฮา ห้วยป่าไผ่ เลาะเบิ่งเบ็ดกันครับ โอ้ย กินอยู่นี่บ่ เสียงปลาดิ้น โอ้ ครับพี่น้อง ปลา ปลาค่อ ปลาค่อ แต้มแรกครับ ติดหยัง โอ้ ปลาไหลครับ เหยื่อไส้เดือนข้อดีของมันก็คือนี่แหละครับ ได้ปลาหลากหลายชนิด นี่คือปลาไหล เก็บครับ โอ้โห โอ้ยหลังนี่ เบ็ดขั้นเบ็ดพี่น้อง ขั้นเบ็ดแทบหัก มีตัวครับมีตัว โอ้มันดิ้นอยู่พี่น้อง เฮ้ยมันดิ้นอยู่ เดี๋ยว พี่ดิ้นอยู่พี่ ไอช่อนพี่น้องไอช่อน ช่อน ใส่ถุงมือก่อนครับ เพราะว่า มันน่าจะตัวใหญ่ น่าจะตัวใหญ่ครับพี่น้อง น่าจะตัวใหญ่ ใหญ่อยู่ครับพี่น้องเอ๋ย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เดี๋ยวนะ ต้องอย่าหลายไป เข้าถุงก่อน เข้าถุงก่อน ถุงก่อนนะครับ นี่ สวยเลย คันเบ็ดโกงโค้งเลย เบ็ดหลังนี่คือเป็นแนวนี้พี่น้อง เดี๋ยว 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 อาการมันแปลกๆ อุ้ย มีตัวครับ คอ ปลาคอ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผม เบิ่งจุดนี้ครับ เบิ่งเป็น ลงเป็นหม่องเป็นหม่องไปครับ ไม่มี โอ้ย หลังนั้น หลังนั้นเบ็ดมีจมนะครับ เบิ่งครับ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ้ย อยู่บ่ล่ะ อยู่ อยู่ อยู่ครับ โอ้ย น่าจะของใหญ่ โอ้ย ของใหญ่จริงๆ ด้วยพี่น้อง ใหญ่จริงๆ ด้วย โอ้ย ป่าไผ่เรา เอ้ย ป่าไผ่เรา ใหญ่ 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 ใหญ่อีกแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ ไปซะก่อน <laughs> เข้าไปซะก่อน ขึ้นโคกซะก่อนพี่น้อง จะหลุด บ่ถืกครับ โอ้ย หลังนี่ พันเนี่ย แต่ว่าบ่มีโตเด้พี่น้อง นี่ครับผม โอ้ย นี่ เห็นแต่เบ็ดหลุด น่าจะใส่สวยอยู่เด้นี่ คันอยู่ก็ได้ เนี่ย หลุดไปครับนี่ พลาดแล้วตัวนี้ โอ้ย มองบ่ถืกเลยพี่น้อง สงสัยถืกแต่หม่องหกๆ หม่องใส่ไว้เมื่อวานนี่บ่ถืกนะ อึ๊บ นี่ครับผม ป่าไผ่ หน่อไม้ มีแต่ฮอยคนหาไปนะครับพี่น้อง เอายามเบ็ดแล้วนะครับ เบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผม โอ้ย ปลาค่อพี่เบิ้ม พี่เบิ้มสองเบิ้ม ทั้งหมดห้าตัว ปลาค่อสี่ ปลาไหลตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ นี่ครับผม ผลงานเฮา ตัวปลาสวยๆ แต้มใหญ่ๆ อยู่ครับ ห้วยป่าไผ่ก็ถือว่ามีปลาตัวใหญ่ๆ ตลอดนะครับผม มายามใดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ครับ นี่แหละครับผม โดนๆ เทื่อมาหมายมันหก มันไปยาก แล้วก็อยู่ไกล <laughs> มีแต่หนามไผ่ หมุนลำบาก หมุนลำบากก็มื้อนี้ถือว่ามาลองเบิ่งนะครับ เหยื่อไส้เดือนเฮาได้การอยู่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ